ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน ใบมีดเครื่องตัดหญ้านะครับ จากที่เป็นใบมีด สามใบ นะครับที่ใช้จานแล้วก็ใช้ใบมีดสามใบเปลี่ยนมาเป็นใบ มีดแบบใบเลื่อยนะครับ ที่เพิ่งได้มา เป็นใบอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแล้วก็ตัดดูว่า มันจะตัด หญ้าตอนนี้หญ้าก็ หนาอยู่เหมือนกันนะ มันจะตัดได้ดีกว่า ใบมีดที่เป็นใบมีดสามใบนั้นได้ไหมนะครับ จานใบมีดของเครื่องตัดหญ้านะครับที่เป็นใบมีดแบบสามใบนะครับ อันนี้เป็นจานใบเลื่อย เดี๋ยวเป็นจานแบบไหน ใบเลื่อยวงเดือน ใหม่เอี่ยมอ่อง จานใบเลื่อยแบบนี้เลย คมกริบ จานใบเลื่อยวงเดือนนะครับ คมกริบเลยเขาก็จะมีพลาสติกใส เพื่อที่จะ ปิดไว้เพื่อไม่ให้เราไปโดนคมของใบเลื่อยนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยน จาก จานที่เป็นใบมีด ซึ่งเราตัดไปก็สั้นกระทัดรัดแล้วเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่มันจะไปตัดหญ้าได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ นะครับ การที่เราจะเปลี่ยน จานใบมีด เครื่องตัดหญ้านะครับ เราก็ทำแบบนี้เลยนะครับ พลิกมัน วาง เสร็จแล้วเราก็หาอุปกรณ์อยู่สองอย่าง เท่านั้นนะครับก็คือประแจเบอร์สิบเจ็ด กับ ตะปู ตะปูที่ตะปูสี่ก็ได้ครับที่เราจะเอามา ใส่เข้าไปในรูเพื่อที่จะล็อก ตัวจานของ ใบมีดเครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับให้มันอยู่ เพื่อที่เราจะได้ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เพื่อที่จะคลายน็อตตัวนี้ออก การคลายน็อตออกนะครับ เราจะ มันก็จะแน่นแน่นมากอยู่นะครับ เวลาคลายออกเราก็ระวัง คมมีดด้วยนะครับอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือว่า นิ้วเนื้อเราขาเราอาจจะได้รับบาดแผลนะครับ เวลาคลายออกแต่ผมว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็คงจะแรงไม่ค่อยได้นะครับถ้าเป็นผู้ชายก็อย่างนี้นะครับ การคลายออกนั้นจะต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพราะว่า เราเปลี่ยน จานมันหงายขึ้นเราไม่ได้คว่ำตอนแรกมันคว่ำอยู่ใช่ไหมครับ ก็ถอดออกแบบนี้เลยนะครับ ยกออก จาน ใบมีดของเครื่องตัดหญ้านั้นก็ออกง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตะปูเราก็ เอาคาไว้อยู่งี้นะเสร็จแล้วก็ เอาใบเลื่อยวงเดือน มาใส่นะครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม ครับก็ตาม ตามตามนี้เลยนะครับ ในการประกอบเข้า เสร็จแล้วก็เอาตัวครอบอีกทีหนึ่ง ตัวน็อตใส่ เวลาเราหมุนเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนที่เราหมุนปกติไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องหมุน น็อตตัวนี้เป็นแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันถึงจะล็อกได้ หมุนตาม เสร็จแล้วก็ใช้ประแจ ขันเพื่อให้มันแน่นนะครับ ส่วนยางที่ อยู่ที่ตรงคมเลื่อยเราก็ยังเอาไว้อยู่ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ มือหรือนิ้วเราไปโดนคม ของใบเลื่อยวงเดือนนะครับ อาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้ เมื่อเรา ล็อกแน่นแล้วเราก็ค่อยเอาตะปูที่ล็อก ตัวจาน ใบมีดตัวนี้ออกนะครับมันก็สามารถที่จะหมุนได้ เป็นปกตินะครับ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับ มาอยู่ในท่าปกติของมัน ช่วงนี้เราก็ค่อยเอา ยางที่เขา ไว้อยู่ที่คม ใบเลื่อยนะครับเอาออก ครับก็ต้องระวังมันมันคมมากนะครับ โดนนิดหน่อยก็ได้รับบาดแผลเลย ครับ ทีนี้ ในเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะลองในการ ติดเครื่องยนต์ดูนะครับว่า มันจะหมุนและว่า ทำงานได้เป็นปกติไหมมันจะมีแรง สั่นหรือว่ามันจะ เป็นยังไงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองติดเครื่องยนต์ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินทางนะครับ เวลาเราจะตัดหญ้าเราก็ต้องใส่ชุดให้มัน ดีหน่อยนะครับใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าเพื่อป้องกัน หินกระเด็นใส่นะครับ เราอาจจะได้รับการบาดเจ็บด้วยนะ ใส่รองเท้าหนาๆก็ป้องกัน มดด้วยมดอาจจะกัดเท้ากัดขาเราด้วยนะครับเวลาที่เราเหยียบ ตามหญ้าอาจจะมีรังมดอยู่แถวๆนั้นนะครับ แล้วก็ใส่หมวก กันหญ้ากันอะไรใส่ใส่แว่นตาด้วย ป้องกันเศษหินเศษหญ้ากระเด็นเข้าตาด้วยนะครับเนี่ยหญ้าทั้ง ด้าน ซ้ายก็เยอะด้านขวาก็หนาเนี่ยลองจะมาตัดดูว่า จานแบบใบเลื่อยวงเดือนนั้น มันจะตัดได้รวดเร็วแล้วก็ตัดหญ้าได้ดี มากไหมนะครับ ครับก็ตัดได้ราบเรียบอย่างนี้เลยนะครับ เห็นว่าตัดแล้วก็ยังไม่เห็นหญ้ามาพันที่จานใบมีดแบบใบเลื่อยวงเดือนนี้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับสำหรับในการ ตัดขนาดสิบนิ้วนะครับสี่สิบ ฟัน เลยนะครับ คมกริบของใหม่อยู่ก็ตัดได้สะดวกได้เร็วขึ้น ส่วนของเก่านี้ก็ต้องเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เราก็เอาไว้เป็นการเปลี่ยนหรือว่าทดแทนกันไปก็ใช้ ใบเลื่อยแบบวงเดือนก่อนนะครับ ครับจะเห็นว่าเราตัดหญ้าโดยใช้ ใบมีดแบบใบเลื่อยนั้น ผมว่าหญ้าลักษณะที่ สูงอย่างนี้แล้วก็หนาอย่างนี้ผมว่า ที่ผมตัดมานะครับมันก็ตัดได้ดีมากนะครับตัดได้เร็วมากนะกวาด ตัดเรียบแบบ ปาดทีเดียว มันล้มไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ผมที่ใช้ใบมีด ตัดหญ้าที่เป็นแบบ แบบใบมีดสามใบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนด้าน กับใช้ใบเลื่อยแล้ว <coughs> มันก็อยู่ที่อยู่ที่หญ้านะครับที่เราตัดว่ามันหนามันบางมากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับ เปรียบเทียบระหว่าง ใบมีดตัดหญ้าแบบเป็นเป็นใบมีดกับเป็นใบเลื่อยวงเดือน แล้วก็เกี่ยวกับเส้นเอ็นในการตัดหญ้าว่าอันไหน เหมาะสมใช้กับหญ้าอะไรแล้วก็อันไหนที่ตัดได้ดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมมาจะมาเปรียบเทียบให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าครับ